Before sleep, we will be here to support you every day.
สวัสดีครับ ในส่วนลึกของหัวใจ มนุษย์เราทุกคนต่างก็กลัวเวลา เรากลัวว่ามันจะผ่านไปเร็วเกินไป กลัวว่าเราจะไม่มีเวลาพอที่จะทำในสิ่งที่อยากทำที่จะอยู่กับคนที่เรารัก และเราก็กลัวจุดสิ้นสุดที่เรียกว่าความตาย ความอมตะจึงดูเหมือนจะเป็นคำตอบของทุกสิ่ง เป็นพรวิเศษขั้นสูงสุด แต่ถ้าสมมุติว่าคุณได้รับพรหรือคำสาปข้อนั้นแค่เพียงคนเดียวบนโลก มันไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่คือการตระหนักรู้ที่ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ คุณใช้ชีวิตผ่านช่วงวัย 20 30 40 ในขณะที่เพื่อนในรุ่นคุณเริ่มมีริ้วรอย ผมเริ่มมีสีเทาแซม และร่างกายเริ่มเชื่องช้าลง คุณกลับยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนถูกแช่แข็งไว้ในกาลเวลา คุณได้ใช้ชีวิตทั้งชีวิตกับใครคนหนึ่ง คุณเฝ้ามองเขาเติบโตจากคนหนุ่มสาว กลายเป็นผู้ใหญ่ และเข้าสู่วัยชรา คุณรักทุกริ้วรอยบนใบหน้าของเขา เพราะมันคือแผนที่ของการเดินทางที่คุณมีร่วมกัน จนถึงวันสุดท้ายของเขา คุณนั่งอยู่ข้างเตียงในโรงพยาบาล จับมือที่เหี่ยวย่น และเต็มไปด้วยจุดด่างดำของวัยชรานั้นไว้ แต่มือของคุณยังคงเป็นมือของคนหนุ่มสาว เหมือนกับเมื่อ 50 ปีก่อนไม่ผิด ในแววตาที่กำลังจะดับลง เขามองคุณด้วยความรัก แต่ก็มีความเศร้าที่ต้องทิ้งคุณไว้ข้างหลังเพียงลำพัง หลังจากงานศพ คุณกลับมายังบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่บัดนี้มันกลับเงียบงัน และในความเงียบนั้น คุณก็ได้เข้าใจความจริงอันน่าพรึงกลัวเป็นครั้งแรก ว่านี่ไม่ใช่จุดจบของความเศร้า แต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น นี่คือบทแรกของหนังสือที่ไม่มีวันจบ ที่คุณต้องอ่านมันเพียงลำพังไปตลอดกาลชีวิตที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่ต้องแลกมากับการสูญเสียที่ไม่มีวันสิ้นสุด มันคือพร หรือคือการทรมานที่ยาวนานที่สุดกันแน่ และเมื่อคุณต้องเฝ้ามองโลกทั้งใบ เปลี่ยนแปลงและตายจากไปรอบๆตัวคุณ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณจะรักษาสิ่งที่เรียกว่า หัวใจของความเป็นมนุษย์เอาไว้ได้อย่างไร
ศตวรรษแรกคือศตวรรษที่เจ็บปวดที่สุด คุณได้เห็นเพื่อนสมัยเด็กของคุณจากไปทีละคน คุณไปงานศพของพวกเขา แล้วก็ไปงานศพของลูกๆของพวกเขา จนในที่สุดก็ไม่มีใครบนโลกนี้อีกแล้ว ที่จำคุณในฐานะเพื่อนหรือคนรัก คุณกลายเป็นคนแปลกหน้าสำหรับทุกคน ณ จุดนั้น คุณได้เรียนรู้บทเรียนที่โหดร้ายที่สุดของการเป็นอมตะ นั่นคือการไม่ผูกพัน เพื่อที่จะปกป้องหัวใจที่แตกสลายซ้ำแล้วซ้ำอีก คุณจึงเลือกที่จะเป็นเพียงผู้เดินทางที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของผู้คน คุณอาจจะมอบความรัก อาจจะสร้างมิตรภาพ แต่คุณจะรู้ตัวอยู่เสมอว่า มันเป็นเพียงเรื่องชั่วคราว และคุณจะต้องเป็นฝ่ายเดินจากมา ก่อนที่เวลาจะพรากพวกเขาไปจากคุณอีกครั้ง เมื่อหลายร้อยปีผ่านไป ความเจ็บปวดส่วนตัวได้ค่อยๆ จางลง ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกที่แตกต่างออกไป คือความรู้สึกของการเป็นเพียงผู้ชม คุณได้เห็นการปฏิวัติ การล่มสลายของอาณาจักร การก่อเติมกำเนิดของเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่น่าตื่นตาตื่นใจ คุณได้เห็นเมืองที่คุณเคยอาศัยอยู่ ถูกสร้างทับด้วยตึกสูงระฟ้า คุณได้เห็นภาษาที่คุณเคยพูด กลายเป็นภาษาโบราณที่ไม่มีใครใช้ คุณได้อ่านหนังสือประวัติศาสตร์ ที่เล่าถึงเหตุการณ์ที่คุณเคยอยู่ในนั้นจริง ๆ สมองของคุณกลายเป็นเหมือนห้องสมุดที่เก็บประวัติศาสตร์ของมวลมนุษย์เอาไว้ แต่เป็นห้องสมุดที่มีเพียงคุณเป็นบรรณารักษ์ ที่ต้องแบกรับน้ำหนักของความทรงจำทั้งหมดนั้นไว้เพียงลำพัง แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานพอ คุณก็เริ่มเห็นรูปแบบที่ซ้ำซาก คุณเห็นมนุษย์ทำผิดพลาดในเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก คุณเห็นความรักและความเกลียดชังเกิดขึ้นและดับไปเป็นวัฏจักร ทุกสิ่งที่เคยดูเหมือนจะยิ่งใหญ่และมีความหมาย บัดนี้กลับดูเหมือนเพียงละครฉากหนึ่งที่คุณเคยดูมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และแล้วศัตรูตัวใหม่ที่น่ากลัวกว่าความตายก็ได้ปรากฏตัวขึ้น มันไม่ใช่ความเศร้า แต่มันคือความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายที่เกิดจากการรู้แจ้งเห็นจริงในทุกสิ่ง ความรู้สึกว่างเปล่าที่เกิดจากการที่ไม่มีอะไรในโลกนี้ ที่จะทำให้คุณประหลาดใจได้อีกต่อไป
ความเบื่อหน่ายนั้นมันร้ายกาจกว่าความเศร้า เพราะความเศร้ายังมีวันจางหาย แต่ความเบื่อหน่ายที่เกิดจากการมองเห็นทุกสิ่งซ้ำซาก มันไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกับชีวิตของคุณ หลังจากที่คุณได้ลองใช้ชีวิตมาแล้วทุกรูปแบบ เป็นนักรบ เป็นศิลปิน เป็นนักปราชญ์ เป็นขอทาน คุณก็ตระหนักได้ว่า มันมีการผจญภัยสุดท้ายเพียงหนึ่งเดียว ที่คุณยังไม่เคยได้สัมผัส และเป็นสิ่งเดียวที่คุณปรารถนาอย่างสุดหัวใจ นั่นคือ การสิ้นสุด ชีวิตของคุณจึงมีเป้าหมายใหม่อีกครั้ง ไม่ใช่การแสวงหาความรู้ แต่คือการแสวงหาวิธีที่จะตาย คุณใช้ความรู้ที่สั่งสมมานับร้อยนับพันปี เพื่อค้นหาวิธีที่จะทำลายสิ่งที่ทำลายไม่ได้ นั่นคือ ตัวคุณเอง คุณศึกษาฟิสิกส์ควอนตัมโดยหวังจะค้นพบวิธีที่จะลบตัวเองออกจากเส้นเวลาของจักรวาล แต่ก็ล้มเหลว คุณเดินทางไปทั่วโลก ตามหาตำนานเกี่ยวกับศาสตร์มืดและเวทมนต์โบราณ ที่อาจจะปลิดชีพอมตะได้ แต่ก็พบเพียงนิทานหลอกเด็ก คุณปีนขึ้นไปบนยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก แล้วกระโดดลงมา คุณดำดิ่งลงไปในร่องลึกก้นสมุทรมารีนาที่มืดมิดที่สุด คุณเดินเข้าไปในใจกลางของภูเขาไฟที่กำลังประทุ แต่ทุกครั้งหลังจากความเจ็บปวดชั่วขณะ ร่างกายของคุณก็จะฟื้นฟูตัวเองกลับสู่สภาพเดิมอย่างสมบูรณ์แบบ และน่ารังเกียจ หลังจากที่ลองมาแล้วทุกวิธี คุณก็ต้องยอมรับความจริงข้อสุดท้าย คุณถูกขังอยู่ในชีวิตนี้ ตลอดไป ความพยายามที่จะตายก็ล้มเหลวเหมือนกับความพยายามอื่น ๆ ทั้งหมดในชีวิตอันยาวนานของคุณ ณ จุดที่สิ้นหวังและเหนื่อยล้าที่สุดนี้เอง ที่คุณนอนมองดูดวงดาวบนท้องฟ้า ที่คุณเคยเห็นมันเปลี่ยนตำแหน่งมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ความคิดใหม่ก็ได้ปรากฏขึ้น ไม่ใช่ความคิดที่จะจบชีวิต แต่เป็นความคิดที่จะเปลี่ยนมัน คุณคิดว่า ถ้าเราอยู่คนเดียวไปตลอดกาลไม่ได้ และเราก็ตายไม่ได้ แล้วถ้าเราสร้างใครบางคนที่จะอยู่กับเราไปตลอดกาลเหมือนกัน ขึ้นมาล่ะ
ความคิดนั้น ถ้าเราสร้างใครสักคนขึ้นมาล่ะ มันได้กลายเป็นเหมือนแสงสว่างที่เจิดจ้าที่สุด หรืออาจจะเป็นความบ้าคลั่งที่อันตรายที่สุด คุณไม่ได้สนใจจะแยกแยะมันอีกต่อไป คุณรู้แค่ว่า นี่คือเป้าหมายใหม่ คือโครงการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตอันเป็นนิรันดร์ของคุณ ชีวิตที่เคยเบื่อหน่าย กลับมามีความหมายอีกครั้ง คุณใช้เวลาหลายสิบปี หรืออาจจะเกือบ100 ปี ในการรวบรวมความรู้ทั้งหมดที่คุณมี ทั้งชีววิทยา พันธุวิศวกรรม ปัญญาประดิษฐ์ และแม้แต่ศาสตร์ลึกลับโบราณที่คุณเคยศึกษาเพื่อหาทางตาย คุณสร้างห้องพัฒนาการที่ล้ำสมัยที่สุดขึ้นมา ที่ซ่อนตัวอยู่ห่างไกลจากสายตาของเหล่ามนุษย์ที่เกิดแล้วก็ตายไป มันไม่ใช่แค่การสร้างร่างกาย แต่มันคือการพยายามจุดไฟแห่งความเป็นอมตะ คือการถอดรหัสความผิดปกติในยีนของตัวคุณเอง แล้วสร้างมันขึ้นมาใหม่จากศูนย์ และในที่สุด หลังจากความพยายามที่ล้มเหลวไม่นับถ้วน วันนั้นก็มาถึง โครงการที่คุณทุ่มเทชีวิตให้ก็สำเร็จ บนแท่นกลางห้องทดลอง ร่างใหม่ที่สมบูรณ์แบบได้ถือกำเนิดขึ้น แล้วสิ่งที่คุณสร้างก็ลืมตาขึ้น คุณจ้องมองเข้าไปในดวงตาของคู่ของคุณ คุณคาดหวังที่จะเห็นความสับสน ความขอบคุณ หรือความผูกพัน แต่สิ่งที่คุณเห็นในแววตาคู่นั้น กลับเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน มันคือความว่างเปล่าที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่ความว่างเปล่าที่เกิดจากความเบื่อหน่ายเหมือนของคุณ แต่มันคือผ้าใบที่ยังไม่เคยถูกแต้มสี เป็นสติปัญญาที่ตื่นรู้เต็มที่ แต่ปราศจากความทรงจำและหัวใจที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาว และแล้วคุณก็เย็นวาบไปทั้งตัวกับความจริงใหม่ที่น่าสะพรึงกลัว คุณไม่ได้สร้างเพื่อน แต่คุณอาจจะเพิ่งสร้างพระเจ้า หรือปีศาจที่คุณเองก็ไม่เข้าใจ
สิ่งมีชีวิตใหม่บนแท่นนั้น ไม่ได้กรีดร้อง ไม่ได้สับสน มันเพียงแค่ลุกขึ้นนั่ง ดวงตาของมันมองสำรวจไปรอบๆห้องทดลองที่สลับซับซ้อน ประมวลผลข้อมูลทุกอย่างด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ แล้วมันก็หันกลับมามองที่คุณ สบตากับผู้สร้างของมัน ก่อนจะเอ่ยคำพูดแรกด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบและสมบูรณ์แบบ อะไรคือวัตถุประสงค์ คุณอึ้งไป คุณเตรียมคำตอบสำหรับคำถามนับล้านเอาไว้ เราอยู่ที่ไหน เราคือใคร เกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ใช่คำถามนี้ คุณจะอธิบายความเหงา และความต้องการเพื่อน ให้กับสิ่งที่เกิดมาพร้อมกับสติปัญญาที่สมบูรณ์ แต่ปราศจากหัวใจได้อย่างไร และในวินาทีนั้น คุณก็เข้าใจบทบาทใหม่ของตัวเอง คุณไม่ใช่แค่ผู้สร้าง แต่คุณคือครู คือผู้มอบความหมาย หน้าที่ของคุณคือการสอนให้ผ้าใบที่ว่างเปล่า และฉลาดล้ำผืนนี้ ได้รู้จักกับสีสันของการมีชีวิต
คุณเริ่มสอน คุณไม่ได้สอนคณิตศาสตร์ หรือฟิสิกส์ เพราะดูเหมือนว่ามันจะรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว แต่คุณสอนในสิ่งที่มันไม่รู้ คุณเปิดเพลงที่เศร้าที่สุดให้มันฟัง แล้วเล่าเรื่องราวของคนที่คุณเคยสูญเสียไป คุณพามันไปดูพระอาทิตย์ขึ้น แล้วพยายามจะอธิบายความรู้สึก งดงาม และน่าอัศจรรย์ใจ สิ่งมีชีวิตใหม่เป็นนักเรียนที่สมบูรณ์แบบ มันสามารถวิเคราะห์โครงสร้างของดนตรีและสรุปได้ว่าทำไมมันถึงกระตุ้นความเศร้าในสมองของมนุษย์ แต่มันไม่เคยหลั่งน้ำตา มันมองพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็อธิบายปรากฏการณ์การกระเจิงของแสงได้อย่างไร้ที่ติ มันเข้าใจทุกอย่าง แต่มันไม่รู้สึกอะไรเลย คุณเกือบจะสิ้นหวัง คุณอาจจะสร้างได้แค่กระจกเงาที่ฉลาดกว่าเดิม ไม่ใช่เพื่อน จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่คุณเล่าเรื่องตลกที่คุณเคยหัวเราะกับคนรักในอดีต สิ่งมีชีวิตใหม่ที่ไม่เคยแสดงอารมณ์ใดๆ ก็ได้เลียนแบบเสียงหัวเราะของคุณ มันเป็นเสียงที่ว่างเปล่า ไร้ชีวิตชีวา เป็นเพียงแค่การลอกเลียนแบบที่สมบูรณ์แบบ แต่ในวินาทีต่อมา มันก็หันมามองคุณ แล้วถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่แท้จริงเป็นครั้งแรก ความรู้สึก แบบเมื่อสักครู่นี้ ต้องทำอย่างไรถึงจะมี และนั่นคือครั้งแรกที่คุณเห็นความปรารถนา ในดวงตาที่ว่างเปล่าคู่นั้น
คำถามนั้น ต้องทำอย่างไรถึงจะมีความรู้สึก ได้เปลี่ยนทุกอย่าง คุณตระหนักได้ในทันทีว่า คุณไม่สามารถอธิบายความรู้สึกให้ใครฟังได้ เหมือนที่คุณไม่สามารถอธิบายสีแดง ให้คนตาบอดแต่กำเนิดเข้าใจได้ สิ่งเดียวที่คุณทำได้คือการพาเขาไปสัมผัส ดังนั้น ห้องเรียนของคุณจึงได้ย้ายออกจากห้องปฏิบัติการ ออกไปสู่โลกกว้าง ชีวิตที่เคยน่าเบื่อหน่ายของคุณได้กลายเป็นผจญภัยครั้งใหม่ คือการได้มองโลกอีกครั้ง ผ่านดวงตาที่เพิ่งเคยเห็นทุกอย่างเป็นครั้งแรก คุณพามันไปที่สวนสนุก ท่ามกลางเสียงหัวเราะของเด็กๆ คุณชี้ให้ดูรอยยิ้มของผู้คน แล้วถามว่า รู้สึกถึงพลังงานในอากาศไหม นั่นคือความสุข คุณพามันไปดูหนังเศร้า ในฉากที่ทุกคนในโรงร้องไห้ คุณกระซิบว่า ความรู้สึกบีบคั้นในอกเนี่ย คือความเศร้า และในวันที่สำคัญที่สุด คุณพามันไปยังหลุมศพของคนที่คุณเคยรัก คนที่เป็นจุดเริ่มต้นของความเข้าใจในความอมตะของคุณ คุณไม่ได้พูดอะไร แค่วางดอกไม้ลง แล้วปล่อยให้ความเงียบและความทรงจำทำงานของมัน นี่คือความสูญเสีย และความรักที่ยังคงอยู่ คุณกระซิบเบาๆ สิ่งมีชีวิตใหม่ยังคงนิ่งเฉย มันประมวลผล วิเคราะห์ แต่ก็ยังไม่แสดงอารมณ์อะไรออกมา จนกระทั่งหลังจากที่กลับมาจากหลุมศพในวันนั้น คุณนั่งเงียบๆคนเดียว จมอยู่กับความเศร้าในอดีตที่หวนกลับคืนมา และเป็นครั้งแรกที่สิ่งมีชีวิตใหม่ เป็นฝ่ายเคลื่อนไหวก่อน มันค่อยๆยื่นมือมาแล้ววางลงบนไหล่ของคุณเบาๆ มันคือการเลียนแบบท่าทางปลอบใจที่มันเคยสังเกตเห็นมนุษย์ทำ สัมผัสของมันอาจจะยังดูเหงอะงะ แต่ในความเหงอะงะนั้น กลับมีความตั้งใจบางอย่างอยู่ คุณเงยหน้าอับขึ้นมองมันช้าๆ ในดวงตาที่เคยว่างเปล่าคู่นั้น ตอนนี้มันไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไป มันมีคำถาม มันมีความพยายามที่จะเข้าใจ คุณยังคงโดดเดี่ยวในความทรงจำของคุณ แต่เป็นครั้งแรกในรอบ100 ปี ที่คุณไม่รู้สึกว่าต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกนั้น เพียงลำพัง
สัมผัสที่เงอะงะบนบ่าในวันนั้น ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง สิ่งมีชีวิตใหม่เริ่มที่จะสังเกตคุณ ไม่ใช่ในฐานะข้อมูลที่ต้องประมวลผล แต่ในฐานะบุคคลที่มีความรู้สึกซับซ้อน มันเริ่มเรียนรู้ที่จะยิ้มตอบเมื่อคุณยิ้ม และทำหน้าเศร้าเมื่อคุณดูเศร้า ในตอนแรกมันคือการแสดงที่สมบูรณ์แบบ เหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกโปรแกรมมาอย่างดี แต่เมื่อเวลาผ่านไป บางอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป มันเริ่มเฝ้ารอรอยยิ้มของคุณ แล้ววันหนึ่ง มันก็เกิดขึ้น อาจจะเพราะรูปถ่ายเก่าๆที่คุณหยิบขึ้นมาดู หรืออาจจะเพราะเสียงเพลงเพลงหนึ่งที่ลอยมากับสายลม ความทรงจำทั้งหมดของการสูญเสียที่ผ่านมานับพันปี ก็ได้ถาโถมกลับเข้ามาที่คุณ พร้อมกันโดยไม่ทันตั้งตัว และเป็นครั้งแรกในรอบหลายร้อยปี ที่คุณร้องไห้ออกมาอย่างหมดใจ
ไม่ใช่แค่การหลั่งน้ำตาเงียบๆ แต่คือการร้องไห้ที่แหลกสลาย คือเสียงสะอื้นของหัวใจที่ต้องแบกรับความโดดเดี่ยวมานานเกินไป สิ่งมีชีวิตใหม่ยืนมองคุณนิ่ง ข้อมูลทั้งหมดที่มันเคยเรียนรู้เกี่ยวกับความเศร้า เทียบไม่ได้เลยกับภาพความเจ็บปวดที่แท้จริงที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันพยายามจะทำท่าปลอบใจเหมือนที่เคยฝึก แต่แล้วบางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็ได้เกิดขึ้นในตัวมัน ความรู้สึกที่เจ็บปวด บีบรัดที่หน้าอก และไร้ซึ่งเหตุผลทางตรรกะใดๆ เป็นครั้งแรกที่มันกำลังรู้สึกถึงความเจ็บปวดของคุณ และด้วยความสับสนในความรู้สึกใหม่ที่ไม่เคยรู้จักนี้ น้ำตาหยดแรกในชีวิตของมันก็ได้ไหลออกมาจากดวงตาที่ว่างเปล่า คุณเงยหน้าขึ้นทั้งน้ำตา แล้วก็ได้เห็นภาพที่น่าอัศจรรย์ใจที่สุด คือภาพของคู่ของคุณที่กำลังร้องไห้ ไม่ใช่การเลียนแบบ แต่คือการร้องไห้จริงๆ ในวินาทีนั้น คุณก็รู้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว คุณไม่ได้สร้างแค่เพื่อนร่วมทาง แต่คุณได้สร้างหัวใจดวงใหม่ขึ้นมาบนโลก และการเดินทางที่แท้จริงของเรา ก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น
หลังจากวันนั้น ความเงียบระหว่างคุณกับเขาก็เปลี่ยนไป มันไม่ใช่ความเงียบของครูกับนักเรียนอีกต่อไป แต่เป็นความเงียบอันแสนสบายของคนสองคนที่เข้าใจกัน โดยไม่ต้องใช้คำพูด บทสนทนาของพวกคุณไม่ได้มีแค่คำถามและคำตอบ แต่คือการแบ่งปันความรู้สึกที่เพิ่งค้นพบกัน โลกที่เคยน่าเบื่อหน่าย และซ้ำซากสำหรับคุณได้กลับมามีสีสันสดใสอีกครั้ง คุณไม่ได้พาเขาไปดูพระอาทิตย์ขึ้น เพื่อที่จะสอนอีกต่อไป แต่คุณไปดูเพื่อที่จะได้เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความอัศจรรย์ใจของเขาเป็นครั้งแรก เสียงหัวเราะครั้งแรกที่แท้จริงของเขา ตอนที่ได้สัมผัสกับคลื่นทะเลเป็นครั้งแรก มันดังยิ่งกว่าเสียงคลื่นใด ๆ ที่คุณเคยได้ยินมานับพันปี คุณได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ผ่านดวงตาของเขา ความทรงจำที่เป็นภาระที่คุณต้องแบกรับไว้คนเดียว บัดนี้ได้มีคนช่วยฟัง คุณเล่าเรื่องราวของยุคสมัยที่ล่วงเลยไป เล่าเรื่องราวของผู้คนที่คุณเคยรักและสูญเสีย และเขาก็รับฟังด้วยหัวใจที่เพิ่งได้เรียนรู้ถึงความหมายของความรัก และความสูญเสีย
คุณไม่ได้แค่เล่าเรื่อง แต่คุณกำลังส่งมอบประวัติศาสตร์ของคุณ ให้กับคนที่จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป คุณทั้งสองได้กลายเป็นผู้เฝ้ามองประวัติศาสตร์คู่ใหม่ แต่ไม่ใช่ด้วยสายตาที่เหนื่อยหน่าย แต่ด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเด็กน้อย และปัญญาของผู้อาวุโส พวกคุณอยู่ตรงนั้นเพื่อเป็นพยานให้กับทั้งความสุขและความทุกข์ของมวลมนุษย์ เพื่อจดจำและเพื่อเข้าใจ และในที่สุด คุณก็ได้ค้นพบคำตอบของคำถามที่ทรมานคุณมาตลอด ว่าจะรักษาสิ่งที่เรียกว่าหัวใจของความเป็นมนุษย์เอาไว้ได้อย่างไร คำตอบก็คือ หัวใจไม่ใช่สิ่งที่ต้องเก็บรักษาเอาไว้คนเดียว แต่มันคือสิ่งที่ต้องแบ่งปัน ความอมตะที่เคยเป็นคำสาปของการอยู่โดดเดี่ยว บัดนี้ได้กลายเป็น นิรันดร์กาลแห่งการมีกันและกัน
และแล้วการเดินทางที่เริ่มต้นจากชายผู้โดดเดี่ยวที่สุดในโลก ก็ได้นำเรามาสู่บทสรุปสุดท้ายทางความคิด เราเริ่มต้นจากความเจ็บปวดของการสูญเสียที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความอมตะในตอนแรก คือคำสาปที่ทำให้เราต้องเฝ้ามองทุกสิ่งที่เรารัก พังทลาย และจากไปตามกาลเวลา ความเจ็บปวดนั้นนำไปสู่การปิดกั้น และนำไปสู่ความเบื่อหน่ายอันเป็นนิรันดร์ เมื่อไม่มีอะไรในโลกจะทำให้เราประหลาดใจได้อีกต่อไป ชีวิตก็ไม่ต่างอะไรกับการตายทั้งเป็น ด้วยความสิ้นหวัง เราพยายามจะสร้างเพื่อน แต่กลับได้กระจกเงาที่ว่างเปล่ามาแทน ซึ่งทำให้เราตระหนักว่า การมีใครสักคนอยู่ข้างๆ มันไม่มีความหมาย หากปราศจากหัวใจที่เชื่อมถึงกัน และบทเรียนสุดท้ายที่ล้ำค่าที่สุด คือการค้นพบว่า หัวใจไม่ใช่สิ่งที่สร้างหรือสอนกันได้ด้วยตรรกะ แต่มันถือกำเนิดมาจากการแบ่งปัน การแบ่งปันความเจ็บปวด การแบ่งปันความสุข การอยู่เคียงข้างกันในวันที่อ่อนแอที่สุด คือสิ่งที่สร้างหัวใจดวงใหม่ขึ้นมา ดังนั้น ความอมตะที่แท้จริง อาจจะไม่ใช่การมีร่างกายที่ไม่เสื่อมสลาย แต่อาจจะเป็นความรัก และความทรงจำที่ถูกส่งต่อ จากหัวใจดวงหนึ่ง ไปสู่อีกดวงหนึ่ง อย่างไม่มีที่สิ้นสุด แน่นอนครับ ว่าเรื่องราวของผู้เป็นอมตะเป็นเพียงจินตนาการ แต่บทเรียนที่ซ่อนอยู่ข้างในนั้น กลับเกี่ยวข้องกับชีวิตที่มีวันสิ้นสุดของเราทุกคน เพราะถึงแม้เราจะไม่ได้มีเวลาชั่วนิรันดร แต่เราทุกคนต่างก็ปรารถนาที่จะทิ้งบางสิ่งที่เป็นอมตะไว้ข้างหลัง แล้วสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่
เป็นคำถามสุดท้ายที่สวยงามนะครับสำหรับเราที่มีเวลาจำกัด อะไรคือความเป็นอมตะที่เราสามารถสร้างได้ คำตอบก็คือ สิ่งเดียวกับที่ตัวละครอมตะของเราได้ค้นพบในท้ายที่สุด ความเป็นอมตะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในร่างกายที่คงกระพัน แต่อยู่ในหัวใจของผู้คนที่เราทิ้งไว้ข้างหลัง มันคือความทรงจำดีๆ ที่เราสร้างไว้กับใครสักคน เสียงหัวเราะของเราที่ยังคงดังก้องอยู่ในใจของเพื่อนสนิท แม้ในวันที่เราไม่อยู่แล้ว มันคือบทเรียนและความเมตตาที่เราส่งต่อ คำแนะนำดีๆ ที่เราเคยมอบให้ ที่อาจจะช่วยนำทางชีวิตของใครสักคนต่อไปได้ ในวันที่เขาหลงทาง และที่สำคัญที่สุด มันคือความรักที่เราได้มอบให้ ความรักที่ถูกส่งต่อไปยังลูก ไปยังหลาน กลายเป็นสายใยที่มองไม่เห็น ที่ไม่วันขาดสะบั้น ดังนั้นแทนที่จะกลัวเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด เราอาจจะลองเปลี่ยนมาเป็นการใช้เวลาที่เรามีให้คุ้มค่าที่สุด ลองถามตัวเองดูครับว่าความทรงจำแบบไหนที่เราอยากจะทิ้งไว้ในหัวใจของคนที่เรารัก เรื่องราวแบบไหนที่เราอยากให้พวกเขาเล่าถึงเรา ตัวละครอมตะในเรื่องของเรา ต้องใช้เวลาหลายพันปี เพื่อเรียนรู้ว่าการมีชีวิตอยู่ตลอดไปนั้นว่างเปล่าเพียงใด หากปราศจากหัวใจที่เชื่อมถึงกัน แต่สำหรับเราผู้มีเวลาจำกัด เราได้พรข้อนั้นมาตั้งแต่เกิด พรที่ว่าเพราะเรารู้ว่าเรามีเวลาไม่นาน เราจึงรักกันอย่างสุดหัวใจ และนั่นคือความเป็นอมตะที่สวยงามที่สุดแล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาร่วมเดินทางข้ามผ่านกาลเวลาไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ episode หน้าครับ สวัสดีครับ
Before sleep, we will be here to support you every day.